ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้อง เอ้า หวดขาดคือไปอยู่หั้น ตุ๋นจนดึกจนดื่นเนาะ ช้อนฟองออกพี่น้อง ตุ๋นข้ามมื้อข้ามคืนเด้พี่น้อง จั่งสิแซ่บเนาะพะโล้ เดี๋ยวไปเบิ่งมื้อเช้าว่าน้องอัยสิมักบ่ มักอยู่แล้วล่ะของมักเพิ่น เอาไข่ใส่น้ำ ใส่ข้าวจ้าวนะครับ เฮ็ดให้มันมุ่นมุ่นจักหน่อยก็แซ่บครับ กับหนังหมูเปื่อยเปื่อยน่ะ เพิ่นมัก กินข้าวได้หลาย เมนูข้าวเด็กน้อยเบิดหม้อเนาะ เมนูโปรดเด็กน้อยหลายหลายคนนะครับ กับต้มจืดที่มีไอ้นั่นพี่น้อง ต้มจืดที่มีไข่ เต้าหู้ไข่น่ะครับ เดี๋ยวสิตุ๋นถิ้มไว้ครับ โอ้ย บกคักบกแน่พี่น้อง ตุ๋นไว้จนเปื่อยเนาะ พู้นน่ะ น่ากินบ่ครับพี่น้อง น่ากินไหม เดี๋ยวมื้อเช้าสิให้น้องอัยกินโชว์ครับ พู้นน่ะ เพิ่นมักอันจั่งซี้พี่น้อง เอาไปคลุกใส่ข้าวกับไข่ <laughs> เด็กน้อยเนาะ กินได้เป็นอาทิตย์พู้นล่ะครับ บ่แช่ตู้เย็นไว้ จนเก้าโมงเด้อพี่น้อง เอ๊ย จนสามทุ่มเนาะ หรือว่าเก้า อ่า สิบเอ็ดนาฬิกาเนาะพี่น้อง ตุ๋นตั้งแต่หกโมงแลง นี่พี่น้อง เช้าแล้วเนาะ ตัก ให้แม่ชิม
เป็นผัวไปแล้วเบิดสิทธิ์เป็นผัวไผอีก เดี๋ยวเมียไอ้น้ำมาอีก หัวแขวน้องไก่ออยไว้
นี่ของน้องไอนะพี่น้อง
เก่งมาก หนูอยากได้ผัว
ฝรั่ง
อยากจะนั่ง
อย่างจริง
หนูอยากมีอัน
ตั้งไว้อยู่
นี่ก็ก็ว่าแต่นี่
เออ เดี๋ยวสิตั้ง อ้า น้องไอสวัสดีป้าลุงก่อน
ตา
น้องไอสิมากินหยัง
เดี๋ยวจะมาจีแกคาโล
โอ้ ของน้องไอน่ากินจัง มีหมูด้วย มีไข่ด้วย
หมูด้วยมีไก่ด้วย
ข้าวทุกจานหรือยัง
เอาเอาดูอยากเอาเอามีหมูเอาหมูมาแม่จุ๋ย
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างหรือยัง
เพียงแค่
เออเดี๋ยวลุงเฮ็ดให้มาพี่น้อง
มีค่ะ
เดี๋ยวสิกินข้าวกับน้องไอมื้อนี้ ไข่พะโล้เนาะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวลุงตั้งกล้องก่อนเด้อ
แล้วก็ไป เอาใจเลยลุงจะไปจุ๋ย
น้องไอสิมากินหยัง ที่ข้าวน้องไออะ
นี่จะไหน
แล้วน้องไอยับเข้าไป ปึ๊บ นี่ ข้าวเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดหมูเป็นตอนน้อยๆ คลุกข้าวเนาะ ซดกินเองเก่งแท้ๆเด้นี่ น้องไอ
เอาต้องก็ว่าจริง
กินคือกัน เดี๋ยวลุงต่อสิพาเอาไข่พะโล้ไปให้พี่แพรไหม
บัว
บ่ให้แล้วบ่
เยี่ยมเบ็ด
เป็นหยัง
อีเป็นแม่เป็นกายู
บ่แบ่งพี่แพรไหมซะบ่
เมียพี่พี่เป็นแม่เป็นกายู
เป็นไข่ก็กินได้
ไม่ไม่พี่พี่พี่เป็นแม่เป็นกายู
เป็นไข่ก็กินได้
อ่า
บ่อยากแบ่งพี่แพรไหมซะบ่
อืมไม่อยากรู้
นี่พี่น้องเฮ็ดเป็นตอนน้อยๆจั่งซี้เพิ่นสิซดกินเอง
ได้ที่เอง
หือ
ได้ที่เอง
น้องไอสิซดกินเอง ไปโรงเรียนก็กินข้าวเอง ไปโรงเรียนกินข้าวกับหยัง
เกากับกำเกาเอ๊ะ กกับจำรูป
น้ำซุปเพิ่นก็คือข้าวต้มอะพี่น้อง เพราะว่ามันมีน้ำนำเนาะ เพิ่นเข้าใจว่ามันเป็นน้ำซดน้ำซุปหั้นนะ
กับ
เอาไข่อยู่บ่
เอา
ถ้ากินมานี่เก่งคักเด้อ เข้าใจอยู่บ่ นี่เป็นตอนน้อยน้อยพี่น้อง พอดีคำให้เพิ่น ตอนนี้สองโมง แปดโมงเนาะ น่ากินไหม
จ้า
น้องไอชอบไหม
รวบ
เออ
นี่ก็เกาหลีหยัง
ฮะ
เกาหลีหยัง
ไข่ ไข่พะโล้คือกันเนาะ
ก็ไม่เกาเกาหลีหยัง
เขียง เขียง
หยังจริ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 ง
นี่เฮ็ดเป็นจั่งซี้พี่น้อง
นี่เอไปจังกีนี่เอเอไปจังกี
<laughs> กินติล่ะ แซ่บไหม ยกนิ้วให้ลุงหรือยัง
ตา
ยกนิ้ว ลุงก็สิกินคือกัน อืม อร่อยมาก
เอาดูกูกูบอกนี่เมียเจ้า
หืม
กูก็กูกินกันเลย
นี่เด้ ลูกกินไข่พะโล้อยู่ถึง ลุงเอาให้ไป ไปให้พี่แพรไหมนำเด้อ
บัว
แม่มันว่าบ่ให้
ป่ะ
<laughs> มันว่าบ่ให้
ไหนอ่ะ
ให้ไข่พะโล้พี่แพรไหม บ่ให้ซะวะ
เมียม
เป็นยัง
เออ
แบ่งให้พี่ด้วยน้องใจกินเอาเองเหรอ
เออ
ไม่แบ่งให้พี่แพรไหมเหรอ
ไป
อืม อร่อยมาก
เราก็มากินเจ้า
แบ่งให้มันม่อนว่าถามกันน่ะ
แบ่งให้มันๆอยู่เปล่า
เบียง
เออ เดี๋ยวลุงสิพาเอาไปให้เด้อ
อืม
จ้าเนาะ
ย่าอันนอนไปนั่งปะ
น้องก็ไปนำอยู่บ่
ไอ้
น้องอยากไป น้องอยากไปทงบ่
อืม
เดี๋ยวลุงพาไป เอาไข่พะโล้ไปให้ม่อนๆนำ
อืม
แบ่งเรือนละถุง สองถุงพี่น้อง เรือนใดมีเด็กน้อยเนาะ มัก
เอ้ยนี่กาบักอืมนี่กาบัก
ลุงไปซื้อข้าวก่อน อืมอร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
อืม อืมอร่อยมาก
น้องอายชอบไหม
อืมอร่อยมาก
เอาน้ำมากินกับข้าวพี่น้อง อืม อร่อยมากเลย นี่ลงก็กินคือกัน
ก็เบื่อ
บ่เผ็ด
ก็เผ็ดมันก็เผ็ดเรื่องกันรอแล้วมันแบบเป็นเนาะ
อืมบ่เผ็ด
อาจารย์จะช่วยมามาเผ็ดแต่เรื่องกับเผ็ดบ้า
บ่เผ็ด
อร่อยบ้าเผ็ดเลยอร่อยเรื่องกับบ้าเผ็ด
แม่น อืมกินด้วย อืม เก่งมาก น้องไอเก่งมาก พี่อิงกับพี่เอิงกลับหรือยัง อืมอืมได้เถอะได้เถอะ
อร่อยมาก
เราเอาน้ำเนาะ
เออ
จ้าเห็นเนาะ
ก็ อืม อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะหรือยัง ขอบคุณค่ะหรือยัง
ค่ะ จะได้ลูกบอล
อืมอืมอืม คือคำไงค่ะ
อืม
ใครมัดผมให้
ได้หน่อย
ป้าหน่อย สวยไหม โอ้ยยุงคือกัดไว้เถอะ
เราจะเอาไปแม่
อืมอืม
เราคือว่าไปแม่
อืม
ไม่ใช่หรอวะวะ
อืม
วะ
พัดลมหายแล้ว
อืมอืม ชอบ อืม อร่อยเลย
อืม
ใช่เหรอเอาปะ
ไม่เอาแล้ว
เอา
ลุงอิ่มแล้ว
เอาไป ไปกับไป เอา ลุงลุงก็มีปะ
หืม น้องอาจจะกินหมดไหม
ไม่
ไม่หมด
ได้ ไม่ไม่เอา น่าได้ค่ะ อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมากเลยเหรอ กินได้ไหม เดี๋ยวลุงสิพาไปส่งม่อนม่อน
เอาต้องมามาไปโรงเรียน
มื้อนี้วันหยุดสิบสองสิงหาพี่น้อง วันแม่เนาะ ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สไปอาบน้ำเด้อบ้านนี้เด้อ ไปไว้ไปไว้
เด็กก็ไม่เรียน
กินแล้วลุงกินแล้ว กินกินไว้ไหม กินหมูนำบ่
อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก ถ้ากินไข่พะโล้นี่กินข้าวเก่งคักพี่น้อง บ่ต้องป้อนก็ได้ กินเอง เบิ่งข้าวเต็มถ้วยแต่ส่ำนี้พี่น้อง อืม อร่อยมากค่ะ ยกนิ้วด้วยหน่อย บ๊ายบายก่อน อย่าไปจับเท้า บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายกล้องก่อน
บาย เอามามอมเดียว
แม่นเดี๋ยวลุงพาไป เอาของ เอาพะโล้มาให้ผู้ใดเกาะ
มาลืมเอง
ไปไปไปย่างเข้าไปเฮียนป้าโบพุ่น พุ่นเอาเข้าไปเฮียนป้าโบพุ่น น้องไอเอาไข่พะโล้
พี่เบล พี่เบลอยู่ในห้องอยู่
พี่แพรไหมเขาไปในเมือง เอาไข่พะโล้มาให้ เอื้อย เอื้อยแพรไหม น้องไอเอาไข่พะโล้มาส่งพี่แพรไหมบ่มีไผอยู่มีแต่หมาตอกตอกอยู่
เป็นเหรอ
พูนพูนเอาไปไว้โต๊ะพูน ไปไว้โต๊ะเด้อ
ไปกัน ไอ้เยอะเจ๋
ฮะ
ไอ้เยอะเจ๋ ไอ้เจ๋ไงวะ
แม่นเดี๋ยวลุงเอาไว้ให้
มันอยู่ในตาเหว
ย่านหมากิน ซื้อขนมไส้ น้องไอสิไปซื้อขนมไส้ ฮะ อยากสิได้ไปตลาดสิอยากไปตลาดได้เดิน ไปซื้อขนมกับมัมมัม เอา บ่เอายาไปนำซะบ่ ให้ยาไปนำบ่
บัวผู้ใหญ่บอกว่าอยู่น้ำ
ป้าโบเปิดไฟไว้ป้าโบสิมาค่ำ อ่ะสวัสดีป้าลุงก่อน
ตา
น้องไอสิเมื่อก่อนเด้อสันดอ
มันจะไปดูกับน้องกับมามอม
เอามาบอกป้าลุงดีๆก่อนที่เรา
เราจะไปดูกับน้องกับมามอม
ให้ยาไปนำบ่
ไป บ่ไปดอก
เอาคือว่าจั่งซั้น บ่ให้ยาไปนำซะบ่
เยี่ยม
อ่ะบ๊ายบายป้าลุงก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องไอไปก่อนเด้อค่ะ
เราจะไปดูกับน้องก้มรอบป่ะ
อ่าสวัสดีค่ะน้ำ
จ้ะ
อืมเก่ง